One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้พันแป้นนะคะ จากช่อง YouTube Only One Sunshine ค่ะ จะมาเล่าประสบการณ์การเดินทาง จากสนามบินดอนเมืองไปสนามบินนครศรีธรรมราชในวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 3 ธันวาคม 2563 ก่อนที่จะตัดสินใจเดินทางนะคะ ก็มีทั้งความกังวลแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ ออกเดินทางจากสนามบินดอนเมืองเวลาประมาณ 10:20 น.โดยประมาณนะคะ ก็เนื่องจากมันช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์ วิกฤตน้ำท่วมในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็มีนักเดินทางหลายหลายท่านที่ยกเลิกไฟล์นี้นะคะ ด้วยไม่มั่นใจในความปลอดภัยนะคะว่า ลงจากเครื่องแล้วจะมีรถเข้าไปในเมืองหรือเข้าไปตามจุดต่างๆ ที่เขามีแผนการเดินทางไว้แล้วหรือไม่นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็คือยกเลิกไฟล์ไปเลยเนื่องจากว่ารถที่เช่าไว้ที่ว่าจะไปตามจุดต่างๆ ก็ได้ยกเลิกนะคะ ไฟล์นี้นะคะผู้พันแป้นเดินทางมาเพื่อที่จะกลับบ้านนะคะที่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่โดยถ้าหากว่าวางแผนเอาไว้ว่าถ้าหากว่ามันมีปัญหาอะไรอย่างไรไม่สามารถออกจากสนามบินโดยรถยนต์ขนาดเล็กได้เนี่ยนะคะ ก็คือน่าจะต้องมีรถใหญ่นะคะเข้าเมือง แล้วก็วางแผนเอาไว้ว่าจะไปพักที่คอนโดก่อนนะคะ ซึ่งคาดการเอาไว้ว่าที่คอนโดเนี่ยน้ำไม่น่าจะท่วมถึงนะคะ เพราะปีที่แล้วหรือปีก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ย น้ำจะเข้าไม่ถึง แม้แต่อาคารชั้นล่างนะคะ ก็เข้าไม่ถึงนะคะ ก็อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะคะ ก็จะเห็นว่าปริมาณน้ำโดยรอบๆเมืองนะคะ รอบๆสนามบินก็ยังมีจำนวนมากอยู่ มีสวนปาล์มถูกน้ำท่วมขังนะคะ ก็เป็นไปตามที่คาดไว้นะคะ รถเล็ก ไม่สามารถเข้าออกจากสนามบินได้ นะคะ กองทัพบกร่วมกับท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนะคะอำนวยความสะดวกรับส่งผู้โดยสาร ตามจุดต่างๆดังต่อไปนี้ จุด แยกบางปู สำหรับผู้โดยสารที่จะต่อ รถไปใน เส้นทางท่าศาลานครและสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็สี่แยกเบญจมะ ตลาดท่าวัง ศาลากลาง พัฒนาการคูขวาง โดยรถจะวนในเมืองนะคะ แล้วก็ไปจนถึงโรงแรมทวินโลตัส ห้างโรบินสัน ห้างโลตัสนะคะ แล้วก็หมู่บ้านเมืองทอง
ไข่โค เด็กโควิดนะเด็ก
รถทหารนะคะ โดยกองทัพบก และก็กองทัพภาคที่ 4 นะคะ ช่วยเหลือประชาชนโดยขับรถวนส่ง รับส่งประชาชนนะคะ ไม่มีกำหนดเวลาที่ตายตัว ผู้โดยสารที่ลงเครื่องบินสามารถขึ้นรถทหารบริเวณหน้าอาคารผู้โดยสาร เพื่อเข้าเมืองได้หรือไปต่อรถตามจุดต่างๆได้นะคะ ผู้โดยสารที่จะมาขึ้นเครื่องบินทุกสายการบิน ให้มารอขึ้นรถบริเวณแยกบางปูนะคะ
ซึ่งมันวางของไม่อย่างดีนะ
ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชประกาศเปิดท่าอากาศยานตามปกติ และทุกสายการบินเปิดทำการบินปกติ ดังนี้นะคะ สายการบินนกแอร์ สายการบินแอร์เอเชีย สายการบินไทยไลออนแอร์ สายการบินไทยสมาย
นี่มันจะเก็บอยู่ได้
ภาพที่เห็นนะคะก็เป็น ถนน เส้น
เมียนุ่นวางนี่มันจะท่วม
พัฒนาการคูขวางนะคะ
ปี นุ่นวาง
เส้นนี้ ก็จะมุ่งหน้าไปทางโรงแรมทวินโลตัสนะคะ
ดีว่า
แล้วก็ห้างโลตัส
ไอ้สมบูรณ์ เดี๋ยวผมไปตัดออกไปเลยนุ่นแต่แบบเกตอีกรอบก่อนว่าไปเก็บไหน
ห้างเทสโก้โลตัสนะคะ ผู้โดยสารในรถเนี่ยก็ มีแผนจะลง จุดต่างๆนะคะ ก็คือ โรงแรมทวินโลตัส โรงแรมฟอร์จูน แล้วก็ คอนโด กันประพฤกษ์แกรนด์
อยู่หลังโรงแรมฟอร์จูนนี่ใช่ไหมครับ
ที่อยู่หลังโรงแรมฟอร์จูนนะ
ค่ะ
อ๋อ
คะ
มันเป็น
ถ้าไปในโรงแรมเหรอ
คอนโดค่ะมันเป็นคอนโด
อ๋ออยู่ในคอนโดหรือหลังโรงแรมนี่ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ๋อยังไม่ซื้อกันตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวผมไปส่งปีเขาก่อนเลย
สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครศรีธรรมราช
เออปีว่านุ่นนี่เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่ามันจะออกเส้นเนี้ย
ก็ยังไม่ได้คลี่คลายนะคะ สภาพอากาศ
ไปได้กันโนเก็บได้ยา
ก็ยังมี เมฆ มากนะคะ มีแดดออกบ้างเล็กน้อยสลับกับฝนตก
โอ้ อยู่ไม่เดียวกันมัน
เป็นช่วงๆนะคะ การเดินทาง
มันมาทางไอ
มีข้อจำกัด
้ คีรีวงมามาร์ค
นะคะรถเล็กก็ไม่สามารถผ่านได้นะคะ
เมื่อวาน
ต้องอาศัย รถขนาดใหญ่นะคะ หรือรถที่มี
พอได้เบาลงนิด
ถ้าแดดออกก็อย่างชัวร์ฮิตเนาะ
รถโฟร์วีลนะคะ ขับเคลื่อน4ล้อ
คือกลัวว่าเนี่ยมันเริ่มมืดขึ้นมาแล้วเปิดแล้ว
บางจุดก็สามารถ ผ่านได้เพียง
อะไรมันวันนั้น
เลนเดียวนะคะ รถเล็กก็อาศัยตามขับรถตามรถใหญ่ไปได้พอจะขับไปได้นะคะ
นี่ดีว่าขึ้นตามวัด ครับ ที่จุ่มช่ง แต่นั้นลงผมไปเมื่อวาน ไอ้กันนู้นที่ตาล่าตาม GPS ลงไปในคูไอ้รถ
ใครที่เดินทาง
เล็บ
อืม
มาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
รถจับนั่นไอ้
โอ้ย
ถ้าหากว่า
กล้อง
GPS
มีความ
จับ
อันตรายนะ
จำเป็นจริงๆที่จะต้องมา
ทางเลยไม่เห็น
ลงคู
ขนาดทางเลยเห็นมันยังผ่าลงเลย
หรือ เป็นห่วงบ้านจะต้องกลับมาดูบ้านนะคะ ก็ในช่วงนี้ก็สามารถ
อ่า
อ่า
มาได้นะคะ
อืม
แต่ถ้าหากว่า
ใช
อะไร
่
ผู้ที่เดินทางไปก่อนหน้านี้แล้วก็จอดรถเอาไว้ที่สนามบินนะคะ
นั่นทางไม่ก็อยู่วิ่งเคยวิ่งให้มันเนี่ยครับ
ช่วงนี้
อะไร
ยังไม่สามารถเอารถออกมาจากสนามบินได้นะคะ ก็จะต้องอาศัย รถ GMC นะคะของรถของทหารรถของกองทัพบก
ตอนนี้มัน ไปนักกับว่าไอ้เส้นทางที่ว่าลองลู่ลองทางไม่ได้
แล้วก็
โอ้ตรงนี้มัน
กองทัพภาคที่4 โดยกองทัพ
นี่
ลึกเหมือนกันนะตรงนี้
ภาคที่ 4 นะคะ
มันนืด
ช่วยเหลือ
มันกระนูกระซุ่งแล้วนี่กระซุ่งเลยมันเป็นคู่
รับส่งประชาชนอยู่ในขณะนี้นะคะ
อ๋อ
อันนี้คลองหมู่ไม้ที่ติดกับโรงพยาบาลมันบ้าแล้ว
ในช่วงเวลาที่ลำบากอย่างนี้เราก็ต้องขอชื่นชม
หมากลงมานี่คลองนี่หมา
อืม
สำหรับหลายๆหน่วยงานจริงๆนะคะ
ครับ
ที่ ออกมาช่วยเหลือประชาชนในขณะนี้นะคะ
ตอนนี้มันไปนัก ไอ้ตรงไอ้คลองนี้เลยมันก้าวจากคลองนี้
อย่างเช่น หน่วยของทหารนะคะ หน่วยของ
เขากันเคลื่อนเลยแต่มันไม่อยู่กันใหญ่น้ำท่วมเมือง
เทศบาล ฝ่ายปกครอง ฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยนะคะทุกๆส่วนนะคะ
ต้องใช้มันหล่นเคลื่อนเลยแหละ
ให้ความร่วมมือ
ซึ่งเทศบาลแต่ก่อนก็หอบจานมันต่ำเคลื่อนกันแล้วมันอย่างบ้าท่วมเมือง
อ๋อ ในโลตัสนะไม่ฟื้อ
ในภาพที่เห็นนะคะก็จะเป็น ใกล้จะ
ปลานู
อ ยู่ใน
ไม่อ่านป้านเลย
บริเวณหน้าห้าง
รถเก๋งจมเร็วกันในปลานากัน
อ่า
Tesco Lotus นะคะ
แต่เดี๋ยว
ลงโลตัสกันนะจ๊ะ
แล้วก็อยู่ข้างหน้า
ลงนี่เหรอ
ถัดไปนั่นก็คือโรงแรม Fortune
ค่ะ เข้าไป ในโลตัสนะน้อง
ที่อยู่ขวามือนะคะ แล้วก็
เออเข้าในโลตัส
ได้ได้ได้ เดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปในรถตัดเลยก็เพีย
ค่ะ ของซึ่งของผีอันเดินทะลุจากโลตัส
อ๋อ
ไปคอนโด
โอเค
CP Land นะคะ
ได้ค่ะ
ได้โอเคโอเคเดี๋ยวผม
ของ
ค่ะ
กันประพฤกษ์แก
เวียน
อีกก็ไปลงตรง
รนด์คอนโดนะคะ
ได้ได้ได้ผมไม่แน่ใจเลยว่าปลานามันเหตุการณ์มันของนั้น
นั้นเลย อืม
ปริมาณน้ำยั
ค่ะท้าทางมันนั่นนะไหนนี่นะ
ง ไม่น่าจะไว้
ต้องใส่ต้องทุบลุยน้ำ
นวด
วางใจนะคะ
ต่อเดียว
ถ้าหากว่า
กันเรื่องนั้นไม่รู้มันตัดอยู่เพื่อแล้ว
มีน้ำฝน
อ่า
ตกลงมาต่อเนื่องหรือว่ามีน้ำทะเลหนุนนะคะ
ไส้มันตัดคู่มันโรคู่ เออมันแขกอยู่เพื่อกันเรื่อง
ท่านผู้ชม ลอง ดูที่ทางซ้ายมือนะคะ จะเห็นว่ามีรถอยู่คันหนึ่งนะคะ
ต้องใส่น้ำผ้าไป
คันสีเหลือง
ปลานามันจมไล่กันกัน
นะ
อ๋อนัวบิตานวิ่งอยู่มัน
จอด จมน้ำอยู่นะคะ น่าจะตกไป
เข้าโลตัส
ข้างทางนะคะ
เค ที่ก็เปลี่ยนเวียน
ค่ะ
ค่
นัวออกนู่นได้ใช่
มา
ะ
ไหม
ใช่ค่ะเดินเข้าไป
ตอนนี้
โอเค
ในอันได้ไม่ปื้อ
อ๋ออยู่ที่เนี่ย
ค่ะนั่นน่ะที่คอนโดนั่นค่ะ
ลูกอันแป้นถึงเป้าหมายแล้วนะคะ ถึง บริเวณ ห้าง Tesco Lotus นะคะ
<laughs>
ซึ่งอยู่ใกล้กับที่พัก
แต่ฟอร์จูนนะว่าจะ
คอนโดกันละประพฤกษ์แกรนด์
นั่นว่านะน้องนะ
นะคะที่อยู่ซ้ายมือ ค่ะ ดิฉันก็ได้เดินทาง มาถึงที่พักโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ ในนามของตัวแทนของทุกๆคน ที่ได้รับการช่วยเหลือในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือประชาชนในวันนี้ ทั้งหน่วยงานของ ทหาร เทศบาล บรรเทาสาธารณภัย นะคะ ทุกหน่วยงานทั้งที่ไม่ได้กล่าวอาจจะไม่ได้กล่าวในที่นี้ ก็คือให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะรถทหาร นอกจากรับส่งผู้โดยสารจากสนามบินแล้วนะคะ ยังคอยรับส่ง ทราบว่านะคะ ยังคอยรับส่งเจ้าหน้าที่ แพทย์พยาบาล ในการเดินทางไป เข้าเวรปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลมหาราชด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ